ด้วยวิถีจิตของท่านนักบุญหลุยมารีกริยองเดอ montfort God alone พระเจ้าเท่านั้น ได้หล่อหลอมพระดาคณะเซนคาเบียลผู้ที่อุทิศตนเอง เพื่อให้เกิดการศึกษาอบรมสั่งสอนเด็ก และเยาวชนให้เป็นคนดี และแผ่ขยายภารกิจการจัดการศึกษาไปทุกทวีปของโลกใบนี้ อุดมการณ์ montfort ดำรงอยู่ในประวัติศาสตร์โลกเป็นเวลา สามร้อย ปี เพราะภราดาคณะเซนคาเบียลได้แรงบันดาลใจจากอุดมการณ์ montfort ที่ท่านได้นำโลกรอบๆตัวของท่าน ไปสู่หนทางที่สว่างสดใส และก่อเกิดสัจธรรมคำสอนของท่านที่ว่า เพื่อองค์ปัญญานิรันดร์ โรงเรียน montfort วิทยาลัย เปิดทำการสอนอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ตามเจตนารมณ์ของท่านนักบุญหลุยมาลีกริยองเดอ montfort ซึ่งมุ่งให้มนุษย์เข้าถึงสัจธรรม โดยผ่านกระบวนการทางการศึกษา ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า โรงเรียนเพื่อองค์ปัญญานิรันดร์ โดยมีปรัชญาดังนี้ หนึ่ง จุดหมายของชีวิตคือการรู้จักสัจธรรม และการเข้าถึงธรรมเป็นบ่อเกิดของชีวิต สอง Labor Omnia Vincit ความวิริยะอุตสาหะ นำมาซึ่งความสำเร็จ เมื่อนำปรัชญาทั้งสองข้อนี้ไปสู่การปฏิบัติ โรงเรียน montfort วิทยาลัย จึงได้วิเคราะห์องค์ประกอบทางการศึกษา ทั้งกระบวนการและความเป็นมา วัตถุประสงค์และปัจจัยต่างๆ ประกอบกันเป็นวัฏจักร ซึ่งเราเรียกว่า วิถี montfort ซึ่งเป็นวัฏจักรแห่งการพัฒนาเพื่อไปสู่เป้าหมาย คือให้นักเรียนเป็นบุคคลที่ อิ่มเอิบ อบอุ่น อารี มีคุณธรรม คุณภาพสากล อิ่มเอิบ คือ การพัฒนาศักยภาพทุกมิติ ได้แก่ ด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม สติปัญญา อบอุ่น คือ เป็นที่พักพิงได้ น่าอยู่ใกล้ชิด อารี คือ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ นำตัวเองออกไป เป็นผู้ให้แก่สังคมและเพื่อนมนุษย์ มีคุณธรรม คือ มีความดีและความสุข ในตนปฏิบัติธรรมเหมาะกับบริบท คุณภาพสากลคือ มีทักษะความรู้ความสามารถเพียงพอ และดำรงตนอยู่ได้อย่างสง่างามในโลกสากล
ชีวิตและธรรมชาติ เพิ่มพูนโอกาสร่วมกับชุมชน ภูมิปัญญาก่อเกิดในตน ร่วมใจสู่โลกสากล นักเรียนภาคเพียรปฏิบัติ
ภายใต้โครงสร้างการบริหารจัดการที่มี พระดาด็อกเตอร์เดชาชัยศรีพิจารณ์ ประธานมูลนิธิคณะเซนต์คาเบรียลแห่งประเทศไทย พระดาด็อกเตอร์สุรกิจศรีสรานกุลวงศ์ ดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียน ภรดาวิทยาเทพกอม ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน montfort วิทยาลัย มีครูและบุคลากรทางการศึกษา ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ จำนวนกว่า สองร้อยห้าสิบ คน พนักงาน นักการ ภารโรงจำนวนกว่า หนึ่งร้อย คน นักเรียนจำนวน สามพันสามร้อย คน แบ่งออกเป็น ห้า ฝ่าย ประกอบด้วย ฝ่ายวิชาการ ฝ่ายกิจการนักเรียน ฝ่ายบริหารทั่วไป ฝ่ายธุรการการเงิน และสำนักผู้อำนวยการ จากอดีตสู่ปัจจุบัน โรงเรียน montfort วิทยาลัย สถาบันการศึกษา ภายใต้การดูแลของคณะภราดาเซนต์คาเบรียล ได้สร้างคุณประโยชน์แก่สังคมและชาติ มีศิษย์เก่าที่จบการศึกษาปฏิบัติงานสำคัญระดับประเทศมากมาย นับตั้งแต่ นายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีข้าราชการระดับสูง ทหาร ตำรวจ แพทย์ ผู้พิพากษา ครูอาจารย์ พ่อค้า นักธุรกิจ นักการศึกษา เป็นต้น ด้วยความวิริยะอุตสาหะของทุกฝ่ายที่ได้ร่วมกัน ดำเนินการจัดการศึกษา ตามวัฏจักรการเรียนรู้วิถี montfort เพื่อให้นักเรียนมีอัตลักษณ์ โดยเป็นบุคคลที่ อิ่มเอิบ อบอุ่น อารี มีคุณธรรม คุณภาพสากล อย่างเป็นรูปธรรม ผลผลิตของโรงเรียน montfort วิทยาลัย จึงเป็นผู้ที่มีความรู้ ควบคู่คุณธรรม สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน ทางด้านวิชาการและด้านกิจกรรม ดนตรี กีฬา มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ ประสบความสำเร็จระดับประเทศและระดับโลกมาแล้วมากมาย สิ่งเหล่านี้เป็นภาพสะท้อนให้เห็นถึงการพัฒนาและความเจริญก้าวหน้าของโรงเรียนได้อีกระดับหนึ่ง
หมายระยะสั้นโอเคพวกเราคงชัดนะแต่เป้าหมายระยะยาวก็ต้องคิดว่าเราจะต้องทำอะไรยังไงกับสถานการณ์ของโลกที่
ติดตามลุยข่าวร้อน เก้านาฬิกาที่จังหวัดเชียงใหม่มีการปรับตัวของคุณครูยุค New Normal รายละเอียดจะเป็นยังไงติดตามกับคุณเกรียงไกรรัตนาค่ะ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับก็คือคุณครูอาวุโสนะครับที่กำลังสอนนักเรียนที่ห้องเรียนแล้วก็ที่บ้านผ่านทางระบบออนไลน์นะครับในเทคโนโลยีสมัยใหม่ไปพร้อมกันนะครับและในยุคการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แบบนี้นะครับทำให้ครูอาวุโสนั้นต้องมีการปรับตัวครับทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจนะครับเพื่อให้สามารถสอนลูกศิษย์ลูกหาในยุค New Normal นะครับที่มีการเปลี่ยนผ่านจากกระดานดำมาสู่เทคโนโลยีสมัยใหม่แบบนี้ครับครูสอนวิชาภาษาไทยท่านนี้นะครับเป็นครูอาวุโสที่สอนมากว่า สามสิบ ปีต้องขอรับการอบรมวิธีการสอนออนไลน์ทันทีที่เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จากเดิมที่ไม่มีความถนัดด้านเทคโนโลยี
ปีการศึกษานี้ในโอกาสครบรอบ เก้าสิบ ปีที่มาถึง โดยเชิญชวนให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องร่วมกัน มองย้อนอดีตด้วยความภาคภูมิใจ กตัญญูรู้คุณต่อบรรพชน และมุ่งมั่นสานต่อเจตนารมณ์เหล่านั้นให้เจริญก้าวหน้าต่อไป มองปัจจุบันเพื่อวิเคราะห์ตนเองเปรียบเทียบกับสถานการณ์
แล้วก็วิทยาศาสตร์สากลให้ลงข้อมูลทุกวันพุธ ส่วนวิชาที่รอเรียนเปิดเทอมก็เหมือนเดิมนะครับก็จะเป็นการงานอาชีพเหมือนกับสายวิทย์นะครับ
และปัจจัยแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ในยุค Digital Transformation โดยเปิดรับข้อมูลข่าวสารและความคิดเห็นรอบด้าน มองอนาคตของโรงเรียนโดยกำหนดวิสัยทัศน์ และแผนกลยุทธ์ของโรงเรียนร่วมกับผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆ เพื่อให้ montfort วิทยาลัย เป็นผู้นำในการจัดการศึกษาที่มีคุณภาพ สามารถตอบสนองต่อความเปลี่ยนแปลง และความต้องการของสังคมได้อย่างมีคุณภาพ ตลอดระยะเวลา เก้าสิบ ปี โรงเรียน montfort วิทยาลัย เป็นประวัติศาสตร์สำคัญที่ส่งผลให้คนรุ่นปัจจุบันได้เรียนรู้และจดจำ นับจากนี้ต่อไป เพื่อสานต่อมรดก หรือพันธกิจที่บรรพชนของเราได้ส่งมอบสืบต่อกันมา เราจะรักษาวัฒนธรรมองค์กรที่ดี มีประสิทธิภาพที่ยั่งยืน และพัฒนาสืบต่อไปด้วยความวิริยะ อุตสาหะ ลาบอ ออมเนีย วินชิต
อิ่มเอิบอบอุ่นอารี มีคุณธรรมคุณภาพสากล
There's no price on these.
ที่นี่ montfort
This is Montfort.
ここはモンフォートです。
这是蒙福。
ที่นี่ montfort
คัทครับ